ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ด้านหลังของพระรูปของรัชกาลที่ 6 นะครับแล้วก็ข้างหลังตรงนู้นจะเป็นสีลม เป็นวิวสีลมนะ สวยงามดีนะครับตอนนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่สวนลุมพินี นะครับ มาครั้งล่าสุดถ้าจำไม่ผิดน่าจะมากกว่า10 ปีที่แล้วนะครับเคยมาหลายครั้งแต่ว่ามานานมากๆแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ เราจะเข้าไปดูว่าข้างในเนี่ยเขามีการปรับปรุงบ้างนะครับได้ข่าวว่าข้างในมีการปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับเราไปดูที่ว่าจาก10 ปีจากความรู้สึกของเราเมื่อปีที่ผ่านมากับปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปยังไงกันบ้างไปครับไป นะครับโอเคถ้าจะดูจากทางเข้าด้านหน้าตอนนี้เนี่ยอาจจะดู รกๆนิดนึงนะครับผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเขามีการปรับปรุง นะ น่าจะสิ้นปีนะน่าจะสิ้นปีน่าจะดีขึ้น นะครับ โอเคครับป้าย เดี๋ยวบอกก่อนตอนนี้มีรถไฟฟ้าสีลม รถไฟใต้ดินสายสีลมโอ้ถึงข้างหน้าพอดีเลย สถานีสีลมเนี่ยนะเขียนอยู่รถไฟใต้ดินสถานีสีลมโอเคครับป่ะ
สวนลุม หรือชื่อเต็มคือ สวนลุมพินี เป็นสวนสาธารณะแห่งแรกในประเทศไทย ซึ่งตั้งอยู่ตรงกลางระหว่างถนน4เส้นได้แก่ ถนนพระรามที่ 4 ถนนวิทยุ ถนนสารสิน และถนนราชดำริ เรียกได้ว่าอยู่ใจกลางกรุงเทพเลยครับ สำหรับการเดินทางมาก็ไม่ยาก ปักหมุดใน Google Map ได้เลยครับ หรือจะมาโดยรถไฟฟ้า BTS มาลงที่ สถานีศาลาแดง หรือ MRT ก็ลงที่ สถานีสีลมเลยครับ
ที่นี่เนี่ยเขาให้ขี่จักรยานในสวนได้ตั้งแต่เวลาเท่าไหร่นะ10 โมงถึงบ่าย 3นะครับเราสามารถที่จะเอาจักรยานเข้ามาขี่ได้แต่ถ้าหลังจากบ่ายแต่ถ้าก่อน10 โมงหรือว่าหลังจากบ่าย 3ไปแล้วเนี่ยเขาจะห้ามจักรยานเข้ามาขี่เมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขาบอกอย่างนั้น นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรา หนึ่งรอบลองดู ที่นี่มีเลนจักรยานด้วย เจอแล้วเลนจักรยานไป สำหรับสวนสาธารณะใหญ่ๆของโลกในปัจจุบันนี้เขาจะแบ่งแยกออกมาเป็น ทางให้จักรยานวิ่งทางคนเดินในขณะเดียวกันในขณะทางจักรยานก็จะแบ่งออกไปอีกว่า แบ่งออกเป็น2ช่วงอีก จะมีช่วงที่แบบวิ่งปกติกับวิ่งแบบความเร็วช่วงตอนเดินก็มีนะมีเดินแบบเดินช้าๆเดินเร็ววิ่งก็มีอีกว่าวิ่งเหยาะๆหรือว่าวิ่งแบบเร็ว แล้วก็ส่วนใหญ่จะทำเป็นวันเวย์หมด นะครับ
สวนลุมพินี เกิดขึ้นในสมัย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 โปรดพระราชทานที่ดินอันเป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์ ณ ตำบลศาลาแดง จำนวน 360 ไร่ มีพระราชประสงค์ให้จัดเป็นสวนพฤกษชาติสาธารณะ มีเครื่องเล่น และสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ เพื่อให้ประชาชนทุกเพศวัยได้มีโอกาสใช้สถานที่นี้สำหรับพักผ่อน ปัจจุบันนี้ สวนลุมพินี มีลักษณะเป็นสวนอเนกประสงค์ ใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆรวมกันหลายอย่าง ทั้งกิจกรรมนันทนาการหลากหลาย ที่จัดเตรียมไว้ให้ประชาชน ร่มรื่นด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่ ที่มีอยู่ทั่วสวน
ไอ้นี่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่อยู่คู่กับ สวนลุมพินีนะครับ เรือเป็ด <laughs> เรือเป็ดนะครับ เป็นอะไรที่อยู่คู่กับสวนลุมมาหลายสิบปีมากแล้ว นะครับ ตั้งแต่จำความได้เนี่ยจำความได้มาสวนลุมครั้งแรกตอนอายุ 10 กว่าขวบนะประมาณ 12-13 ขวบครั้งแรกที่มาสวนลุม นะครับ ก็เห็นมีเรือเป็ดอยู่แล้วในตอนนั้น จนถึงปัจจุบันนี้ผมอายุ 50 จะ 60 แล้ว ก็ยังเห็นเรือเป็ดอยู่ นะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีอยู่คู่กับสวนลุมนะครับ ห้องสมุดประชาชน ที่ว่าเขาก่อสร้างเมื่อพ.ศ. 2498โอ้กี่ปีแล้วว่า 2498 นะครับ เป็นหอสมุดของประชาชนนะครับของกรุงเทพแห่งแรกนะถ้าจะไม่ผิดที่แห่งแรกเลย อันนี้เป็นห้องสมุดสำหรับเด็ก <coughs> โอ้มีหนังสือให้เด็กเต็มเลย เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้ เหนื่อย <laughs> เหนื่อยนะครับหุยรถโรลลอย โรลส์รอย ว้าว โอ้ ครับตอนนี้เราก็อยู่กันในเมืองนะครับต้องบอกว่าบ้านนอกเข้ากรุงนะเมื่อกี้เห็นโรลส์รอยแล้วโอ้โหคันนั้นนี้ไม่ต่ำกว่า20 ล้านนะโอเคนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยอาจจะแปลกนิดนึงแปลกตานิดนึงนะครับเพราะว่าเรามาปั่นจักรยานกันในเมืองนะครับตอนนี้ผมอยู่ด้านหลังของสวนลุมพินีนะครับเราเริ่มจากตอนเช้าเราปั่นกันใน เที่ยวกันในสวนเบญจสิริ สวนเบญจกิตินะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับแล้วเราก็มาที่สะพานเขียวนะครับแล้วก็มาปิดทริปมาปิดอยู่ที่สวนลุมพินีนะครับ มาเที่ยววันนี้ถือว่าโอเคนะครับนานๆจะเข้าเมืองสักทีหนึ่ง นะครับแล้วตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะกลับนะครับจากสวนลุมกลับไปสวนเบญจกิตินะครับแล้วก็โดยใช้สะพานสีเขียวนะครับ <laughs> เห็นสะพานแล้วทำใจยากนิดนึงนะครับแต่ก็โอเคนะนานๆมาทีไปครับไปกลับกันแล้วนะครับโอเคครับไป ครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ยที่มาที่นี่ <laughs> เขาว่ากันว่าสะพานเขียวเนี่ยเป็นสะพานที่เวลาขี่แล้วเนี่ยจะให้ความรู้สึกที่แบบอบอุ่นมากนะครับแล้วก็บางช่วงบางตอนของที่นี่เนี่ยจะให้เรารู้สึกว่าเหมือนเราอยู่บนเหมือนเราอยู่ที่เกาหลีหรือไม่ก็ที่ญี่ปุ่นนะครับ ไป ครับ ตอนนี้เราก็อยู่บน สะพานเขียวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บรรยากาศดีจริงๆนะเหมือนอยู่อย่างที่บอกอะนะครับเหมือนอยู่ที่ เกาหลีกับญี่ปุ่นจริงๆนะครับเป็นสะพานที่ ดีไซน์ได้แบบยาวดี จริงๆสะพานนี้สร้างมาแล้วนะถ้าจำไม่ผิดนะสร้างมา น่าจะเกือบ20 ปีแล้วนะ สะพานแห่งนี้แต่ว่าเพิ่งจะมาบูมในช่วงที่โควิดระบาดนะครับในช่วงตอนนั้นเราไปต่างประเทศกันไม่ได้นะครับแล้วก็พอดีเขาปิดปรับปรุงแล้วก็เพิ่งจะทำใหม่นะครับเลยทำให้เป็นที่ คนเนี่ยในเมื่อไม่ได้ไปต่างประเทศก็เลยมาที่นี่นะครับเพราะที่นี่เนี่ยจะให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ต่างประเทศจริงๆ เนี่ยเหมือนที่เราขี่ตอนนี้ นะครับ ถ้าไม่คิดอะไรมากนะไม่รู้ว่าที่นี่คือประเทศไทยเนี่ยจินตนาการไปดีๆเหมือนเราอยู่เกาหลีกับญี่ปุ่นจริงๆ ดูที่ว่าเขามีอะไรขายไหมร้านนี้ เฮ้ยมีของขายจริงๆด้วย ดูที่มีอะไรขายบ้าง กาแฟโอวัลตินชาไทยภูเขานมชมพู นั่นคืออะไร นมสตรอเบอรี่ปั่น ข้างล่างก็โอเคนะ พูดถึงวิวโอเคนะ เนี่ยเดินเนี่ยเย็นๆอย่างเงี้ยโอ้โหบรรยากาศดีแล้วเนี่ย บรรยากาศใช้ได้เลย อีกหนึ่งไฮไลท์นะครับสำหรับคนที่มาที่สะพานเขียวนะครับต้องลองสั่งดูต้องลองสั่งตามมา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  ต้องลองสั่งดู นี่ร้านอยู่ข้างล่าง นะ พี่ โอ้ยมีเบียร์ขายด้วย พี่ครับ เอา เย็นๆให้ขวดเดี๋ยวจับเลี้ยงอ่ะ เท่าไหร่ครับ ใช่ใช่เท่าไหร่นะขวดเดียวเท่าไหร่10 บาท10 บาท10 บาท ลองดูลองดู ไม่ลองไม่รู้ เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะนอกจากร้านเมื่อกี้เนี้ยที่เขายังไม่เปิดขาย นะ ดูซิว่าเขาจะส่งเราไหม10 บาท ไม่เดี๋ยวเขาเปลี่ยนเป็นลอกเดี๋ยวเราลองดูว่าเขาจะส่งเราไหม ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนี่นะ10 บาทนะ โอเคครับ โอ๊ย ตกเปล่าตกเปล่า ได้จริงด้วย Amazing Amazing อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่มาที่นี่นะครับ ขอบอกเลยลองสั่งดูนะร้านเมื่อกี้ด้วยแต่ร้านเมื่อกี้เปิดบ่ายหน่อยต้องบ่าย 3ไม่งั้นได้ชานมแล้วนะได้นมเย็นแล้ว นะแต่จริงๆแล้วอีก15 นาทีก็น่าจะเปิดนะ โอเคชื่นใจชื่นใจ ชอบมากนะครับมุมนี้เป็นมุมอยู่บนทางด่วน นะครับด้านล่างจะเป็นทางด่วนนะทางด่วนชั้นที่1ขั้นที่1นะครับตรงบริเวณแถวแถวคลองเตย นะครับสุขุมวิท และตรงนู้นคลองเตย
พระรามสี่คลองเตย
พระรามสี่คลองเตย ตรงนี้ถ้าเราตรงไปไปสุขุมวิทเฮ้ยจริงๆมันขี่จักรยานไปได้นะเนี่ยสุขุมวิทเนี่ย สุขุมวิท เฮ้ยสะพานนี้สวยนะ
เลยแต่ตรงไปนู่นเลย
สะพานนี้สวยสะพานนี้สวย สะพานนี้สวยนะ เรียบทางด่วนใหม่ด้วยเนี่ย ถ้าทางกลางคืนจะสวยนะจะเปิดไฟด้วย
แล้วเราก็กลับมายัง สวนเบญจกิติเป็นที่เรียบร้อย
ครับ และตอนนี้นะครับเราก็กลับมาสู่สวนเบญจกิติอีกแล้วป้ายเดิมป้ายนี้ ตอนเช้าใช่ไหมเราเริ่มจากป้ายนี้ก่อนนะเราเริ่มจากที่นี่แล้วก็เข้าไปที่สวนน้ำเบญจกิตินะแล้วก็กลับเข้ามาที่ภายในสวนป่าเบญจกิตินะครับหลังจากนั้นเราไปที่สะพานเขียวพอจากสะพานเขียวเราก็ยิงดิ่งไปที่สวนลุมพินีนะครับไปอยู่ที่สวนลุมพินีนิดนึงนะครับแล้วกลับมาที่นี่ นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ย ก็โอเคนะเป็นครั้งแรกเนาะ ที่เราได้เข้ามาปั่นในเมืองนะครับเดี๋ยวยังไง ติดตามชมกันตอนต่อไปนะว่าต่อไปเนี่ยทริปถัดไปเราจะไปที่ไหนกันนะครับโอเคครับเป็นไงบ้างครับวันนี้นะโอเคสนุกดีนะครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างครับในตอนนี้ หากชอบ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Follow กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดในตอนถัดไปกับเที่ยวไม่ยากกับnongsaisong สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ